ที่ผิดหวัง เพราะว่าเราหวังผิด โดย หลวงพ่อสุรศักดิ์ เขมรังสี ที่เราผิดหวัง ก็เพราะว่าเราหวังผิด หวังผิดอย่างไร คือเราไปหวังในสิ่งที่ไม่เที่ยง ไม่จีรังยั่งยืน ไปหวังที่จะให้เที่ยง ที่จะให้มั่นคง เราก็จึงผิดหวัง ชีวิตของแต่ละคนคน ไม่เที่ยงแท้ ไม่ถาวร ไม่ยั่งยืน รวมทั้งร่างกาย รวมทั้งจิตใจ จิตใจก็ไม่ยั่งยืน ไม่เที่ยงแท้ จิตใจคนเราเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เราไปยึดจะให้มั่นคง ให้เป็นไปอย่างใจ เรียกว่าหวังผิด ไปหวังที่ให้เที่ยงแท้ถาวร จึงต้องผิดหวัง เพราะว่าชีวิตบุคคลต้องเปลี่ยนแปลง เขาไม่เปลี่ยนตอนยังมีชีวิตอยู่ ก็เปลี่ยนตอนหมดชีวิต ต้องเปลี่ยน เขาไม่เปลี่ยนจากเรา เราก็เปลี่ยนจากเขา ทุกคนต้องพลัดพรากจากกันทั้งนั้น ฉะนั้น ถ้าทำใจให้ถูก ทำใจเสียว่า สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นไม่เที่ยง ไม่ยั่งยืน เรามีสิ่งใด เราก็ต้องเตรียมใจไว้เลยว่า สิ่งเหล่านี้ไม่เที่ยงนะ ไม่ยั่งยืนนะ สักวันก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปในที่สุด จะต้องพลัดพรากจากกันในที่สุด ไม่จากเป็นก็ต้องจากตาย ถ้าเราเตรียมใจไว้อย่างนี้ พอเราเจอเหตุการณ์นั้น เราก็จะได้ยอมรับได้ อ๋อ นึกไว้แล้ว เข้าใจว่า สิ่งที่มีความเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดา ก็เปลี่ยนแปลงเสียแล้ว สิ่งที่มีความแตกดับเป็นธรรมดา บัดนี้ก็แตกดับเสียแล้ว ใจมันก็ไม่ทุกข์ หรือทุกข์น้อยลง การที่ได้ศึกษาธรรมะ ได้ฟังธรรมะ ได้รับการอบรมบ่มจิตใจ ให้รู้จักเตรียมใจไว้ เราต้องเตรียม หัดเตรียมใจไว้ พอเจอเหตุการณ์ต้องสูญเสีย เราจะได้ไม่เสียศูนย์ บางคนเสียศูนย์ เสียบุคคล เสียทรัพย์ เสียสิ่งของไปแล้ว มาเสียใจอีก ทุกอกทุกใจ กินไม่ได้นอนไม่หลับ พานจะตาย เรียกว่าเสียหาย เรียกว่าเสียศูนย์ ศูนย์เสียแล้วมาเสียศูนย์ เสียสภาพจิตใจตัวเองหมดสภาพ แต่ถ้าเรารู้จักพิจารณายอมรับ พิจารณาไว้ก่อน สิ่งทั้งหลายไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายไป สิ่งทั้งหลายไม่คงที่ไม่ยั่งยืน ไม่ใช่ของเรา หรือว่าทำใจไว้ก่อนว่า ไม่ใช่ของเราอย่างแท้จริง เราเองก็ยังไม่ใช่เรา ชีวิตของชีวิตตนเองที่จริงก็ยังไม่ใช่เราหรอก ถือเป็นเราเป็นเราหลงยึดไว้เอง ไม่มีเราไม่มีของของเรา เราก็ไม่มี ของของเราก็ไม่มี ก็ต้องทำใจให้เข้าใจว่า สิ่งทั้งหลายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราก็ไม่มีของของเราก็ไม่มี เราต้องท่องคาถานี้ไว้ ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราก็ไม่ใช่ของของเราก็ไม่ใช่ เราก็ไม่มีของของเราก็ไม่มี ถ้าเราพิจารณาตรงนี้บ่อยๆมากๆ มาเจอเหตุการณ์ต่างๆ ความสูญเสีย ความพลัดพราก ความเปลี่ยนแปลง ก็จะไม่ทุกข์ เพราะเรายอมรับและเข้าใจอยู่ นึกว่า ความพลัดพรากก็ทำให้มากด้วยความสังเวช เกิดความสลดใจ ได้ประโยชน์ขึ้นมา เมื่อประสบการณ์ร้ายก็กลับกลายเป็นการดี เมื่อผิดพลาดก็กลับฉลาดในกลวิธี รู้วิธีแก้ไขใหม่ อาศัยความล้มเหลว เพื่อหล่อหลอมความมั่นคง อาศัยความผิดหวัง เพื่ออนิจจังประจักษ์แจ้ง ให้รู้ว่าสิ่งทั้งหลาย มันไม่จีรังยั่งยืน ไม่เที่ยงแท้ ไม่ถาวร